สวัสดีครับ พ้อกับจารจ๊อดซอดแจ้งคือเก่านะครับเด้อ มื้อนี้สำหรับคลิปนี้นะครับเด้อ สิพามากินนี่ครับ นี่ครับ ของมาอีกแล้ว ป่นปลาดุกครับ ครัวเจ๊นุชคือเก่า ป่นปลาดุกกับผักกาด ผักชี มีอันไอ้อิหยังก่อนนี่ กระเจี๊ยบ แล้วก็หน่อไม้ครับ แล้วก็ได้มีแหนมเนื้อมาสองตอนนำ มาครับ จังใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันหลายๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้จารจ๊อดซอดแจ้งกับครอบครัวนะครับเด้อ ขอบคุณครับ มาแซ่บๆ นำกัน ลุยไปเลย บ่ได้ติดไมค์ แบตสิเบิดเลยได้ชาร์จแบตไปนำ มา คำแรกแหกหมาน ขอซิม คุยคำใหญ่ๆ มึง
สวัสดีครับ ดี สวัสดีครับ ดี
มาติดลบแล้ว นี่ครับเบิ่ง
แม่ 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 แม่พ่อตา
เอาตีกันแล้วลูก
เว้ยร้อนน่ะ ร้อน กิน เมนูร้อนน่ะ
น้องกระเป๋า ครับครับ แต่ว่าสิวุ่นวายคือเก่านะครับ ลูกหลาย
ลูกมันหิวนำ ลูกหิวนำนะ
บีสมเนื้อให้น้ำครับ สมเนื้อครับ กำป่น
เล่นเล่น
ย่อย สมมันหวานนี่นะครับ แซ่บแซ่บ
โอ้ย กลัว
อุ้ย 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 อุ้ย
เว้ย
มา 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 อุ้ย
มา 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 ยืด โอ้ย หล่น
นี่ครับ บีใส่บักพริกเลย กำป่นมาเนี่ย อันนี้แก
ไม่
ลูกก็มักลุยนำครับ
ก็อยากถ่ายคลิป
คำใหญ่ๆ เลยครับ มา
ก็ดูดิ
อาลูนะ
มากินอ่ะ
กินแบบใดก็แซ่บครับ
แซ่บทุกมื้อ
กินได้เรื่อยๆ
น้ำตา เอาแตงกวามาให้หน่อย
ไหนแตงกวามาให้พ่ออันหนึ่งดิ
แตงกวา อมแล้ว อมแล้วก็ไม่ยาก ไม่ลำบาก
อันนี้นะ
ที่ชอบกินแตงกวา
อันนี้นะ
กินมั่งก็ได้หรอกผักน่ะ จิ้มเลย จิ้มเลย เออ แค่นั้นแหละ พอแล้ว ข้าวปั้นให้มันแน่นๆ สิ มันจะได้บ่เหนื่อย เครื่องเล็กหน่อย แซ่บครับ
แม่ ร้าน ไม่ ทำไม
คุยเอา ป่นเนี่ย
โอ้พ่อน้าเนา
กัดพริกใส่เลย
มึงจะไปใส่ปาก
พ่อน้าเนา ไม่ ก็มาดีน่ะ ไม่หาผ่าหาดแล้ว ไม่
แซ่บบ่ มีแต่ข้างเขา เหงื่ออยู่ในถ้วยป่น แซ่บ
ก็บอกโจงเอา
ส้มเนื้อก็แซ่บ
ว้า ไม่ แม่
อะไร
เอาน้ำมาให้หน่อย
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว
ดีเลย
ตรงนี้ก็มีไม่ยอม ทีหลังอย่าไปแย่งอีกนะ ถ้ากิน
พี่ใส พี่ใสอยู่
ดอกกระเจี๊ยบต้มก็แซ่บครับ
โอ้ ไม่ นี่ นี่ไหน
อื้อหือ
โอ้ พอดีเบิด พอดีอิ่ม
ตัว แม่ แม่ แม่
ม้วนผักใส่คำสุดท้ายครับ รวดเร็วทันใจ โอ้ แซ่บคือเก่าครับ แซ่บคือเก่า ครับผม อิ่มเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ กับไอ้ป่นปลาดุกสูตรครัวเจ๊นุชคือเก่าแล้วครับ แซ่บคือเก่าครับ กินกับผัก กับไอ้หมากแตง กับผักกาด ผักชี แล้วก็ต้มกระเจี๊ยบครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันหลายๆ นะครับเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมีหยังมากินสู่เบิ่ง คอยติดตามนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ ไปละ ลูกก็ยาก
ไม่รู้นะ